ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอท่าเรือนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้มาไลฟ์สดในรายการไลฟ์สาระวันนี้ไลฟ์สาระของเราจะมาทำเรื่องเกี่ยวกับ ไอศครีมค่ะไอศครีมหรือไอติมบ้านเรานี่แหละเป็นไอศครีมโอริโอซีเรียลนะคะซึ่ง ส่วนผสมง่ายๆเนาะตามคอนเซปต์ของเราเดี๋ยวก่อนวันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องของหนังสือก่อนนะเรามีหนังสือ อ่าไอศครีมโฮมเมดนะคะที่ห้องสมุดเรา มาหาดูกันได้นะคะโอเคเดี๋ยวจะเริ่มตั้งกล้องแล้วนะอ่ะเดี๋ยวดูคุณแม่ก่อนวันนี้คุณแม่ก็มานะคะ โอเคตั้งกล้องแป๊บหนึ่งมาดูกันหน่อยนะคะเพื่อนๆเพื่อจะไปทำกินกันได้ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ดูก่อน โอเค โอเค ว่าวันนี้ ค่ะสมาชิกเป็นหนึ่งท่านนะคะ พี่อูวันนี้พี่อูไปฉีดวัคซีนนะคะทุกคนโอเค วันนี้ทำไอศครีมเมื่อกี้ที่เราบอกเนาะโอริโอซีเรียล ค่ะขั้นตอนแรกนะคุณแม่อ่ะเดี๋ยวเรามาบอกก่อนดีกว่าอ่ะบอกแป๊บหนึ่งขั้นเวลานิดนึงเรื่องของประโยชน์วันนี้ ในตัวไอศครีมของเราเนี่ย เมนหลักของมันก็คือตัวโยเกิร์ตโยเกิร์ตมีประโยชน์นะคะโยเกิร์ตนั่นก็คือเป็นนมชนิดหนึ่งเนาะเป็นนมเปรี้ยว อ่าชนิดหนึ่ง ซึ่งก็ค่อนข้างจะเป็นเนื้อแบบเหลวๆใช่ไหมทุกคนก็น่าจะเคยกินเนาะประโยชน์ของมันเนี่ยนะมากมายมากเลยมีเรื่องของการแก้ท้องผูก เรื่องของควบคุมน้ำหนักควบคุมน้ำหนักก็คือจะต้องไม่มีน้ำตาลเนาะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แคลอรี่นะ no calorie ช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ อ่าพูดก่อนเราพูดกันถึงเรื่องนี้ก่อนแล้วก็เรื่องของช่วยรักษาเชื้อราในช่องคลอดยังไงไม่รู้อันนี้ไปศึกษากันเอาเองนะคะ นะคะแล้วก็เรื่องของ จะมีแคลเซียมสูงด้วยที่เรารู้กันเราบอกประโยชน์เรื่องอ่าโยเกิร์ตแล้วนะคราวนี้เราจะมาบอกวิธีการทำวันนี้ที่เราบอกแล้วก็คือไอศครีมอ่าโอริโอซีเรียลนะคะขั้นตอนแรกแล้วคุณแม่ แป๊บหนึ่งค่ะเราจะใส่น้ำตาลก่อนอ่าใส่น้ำตาลนิดเพื่อความหวานเนาะความหวานนิดนึงน้ำตาลหนึ่งช้อน โต๊ะ นะคะน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปก่อน หนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นนะเราไม่เน้นหวานนะคะอ่าและสูตรเนี้ย สามารถกินได้กินได้นะคะประมาณ สองถึงสาม คนเนาะ เดี๋ยวอ่าเรื่องของสัดส่วนปริมาณ เราจะมี แนบไปในท้ายคลิปนะคะท้ายการไลฟ์สดนี้นะคะหนึ่งเป็นน้ำตาลนะคะสองเป็นนมข้นหวานอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ เพื่อความหวานนะคะ หวานนิดนึงแต่ก็ไม่เยอะค่ะไม่เยอะ ได้ยินเสียงกันไหมคะเพื่อนๆ กดไลค์หน่อยนะ โอเค ต่อไปจะเป็น นมค่ะนม นมจืดของเราเนี่ยแหละหนึ่ง หนึ่งกล่องเลยนะคะ หนึ่งกล่องเลย ตอนนี้มันจะมี อ่าโรงเรียนจะมีนมโรงเรียนมาให้เนาะนมโรงเรียนก็ได้นะคะพี่โยทดลองทำจะใช้นมโรงเรียนเนาะ ใส่ไปทั้งกล่องเลยนะคะ อ่าทั้งกล่อง อ่า ตามด้วย โยเกิร์ตอีกหนึ่ง ว้าวโหลนิดนึงขออนุญาตขอโทษด้วยนะคะ <laughs> เป็น โยเกิร์ตนะหนึ่งหนึ่งถ้วยเลยหนึ่งถ้วยเลยนะ ว้าว เลอะเทอะอีกแล้วค่ะทุกคนขา เลอะเทอะอีกแล้วค่ะขออนุญาตนะคะ เลอะเทอะนิดนึงนะ <laughs> ตามสไตล์เลยจ้า อ่าลืมบอกไปโยเกิร์ต โยเกิร์ตใช้รส มะพร้าวนะคะ ในมะพร้าวนะวุ้นมะพร้าวอะค่ะ เป็นรสธรรมชาติผสมวุ้นมะพร้าวเนาะ เรียบร้อยจ้ะ ไปใส่นี่ก่อนต่อด้วย เมนหลักของเราโอริโอโอริโอสักสามถึงสี่ชิ้น โยล้างมือแล้วนะ โยล้างมือแล้วโยล้างมือแล้ว ขออนุญาตใช้มือนะคะมันไม่ถนัดนะคะทุกคน ได้ยินเสียงนะคะกลัวมากกับการไม่ได้ยินเสียงเอ่อโอริโอเนี่ย ถ้าเอาความจริงโยก็จะประมาณว่า สักสี่สี่สี่ชิ้นเนาะหรือใครชอบมากกว่านั้นก็สามารถดัดแปลงที่จะใส่เพิ่มได้อ่า นะคะ อืม อันนี้โยใส่ไปสี่ชิ้นแล้วอีกหนึ่งอย่างก็คือซีเรียล เนี่ยมันก็คือจะทำให้ให้เป็นเนื้อไอติมจริงๆเดี๋ยวเราเรามีเรา มีให้ดูค่ะแบบสำเร็จ นะคะอันนี้เหลืออยู่ หนึ่งถ้วยโยใส่หนึ่งถ้วยเนาะตีเป็นหนึ่งถ้วย อ่า คุณแม่
ขวาเหรอ
อ่าเราปิดฝาคุณแม่ปั่นเลยค่ะ
ตอนนี้ตรงนี้นะ
ไม่ต้องมีค่ะคุณแม่เพราะว่าหายไปไหนก็ไม่รู้ค่ะอ่ะคุณแม่ปั่นเลยกดเลยค่ะ อ่า ปั่นนะคะ ได้ยินเสียงเครื่องปั่นกันไหม ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ให้ค่อนข้างละเอียดเลย
กี่นาที
อ่าดูแค่เนื้อคุณแม่น่าจะประมาณหนึ่งนาที หนึ่งนาทีเนาะหรือไม่คุณลองดูเนื้อก็ได้ค่ะให้เนื้อสัมผัสมัน ผสมกันนะออกมาให้โอเคเลย ทันกันไหมคะเพื่อนๆ
พอแล้วค่ะ
อ่าพอค่ะคุณแม่เดี๋ยวไปอ่าโอเค วันนี้เราก็จะใส่ในอ่าเป็นกล่องของเราเนาะใครมีกล่องอะไรก็ใส่ได้ใส่หรือจะใช้ใช้เป็น ที่ทำไอศครีมก็ได้นะ แล้วแต่เลยนะคะ แต่วันนี้จะใส่กล่องเนาะ แม่มันต้องหมุนค่ะ
ใส่เลยใช่ไหม
อ่ะคุณแม่ มาเทใส่เข้าไปไหม
ปึ๊บเนี่ย
อ่ะคุณแม่เทเลยค่ะ
เทลงในแกะ
อ่าลงในแบบพิมพ์ของเรา โอเคเนาะอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อนะคะ อ่านี่เนื้อ เนื้อเขาค่อนข้างที่จะ อืม เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
อืม
ทุกคนเห็นไหม อ่าเนื้อจะเป็นแบบนี้เนาะ อ่ะสี โอเค ค่ะ อ่าเนี่ยนี่คือเสร็จในขั้นตอนหนึ่งอีกขั้นตอนหนึ่งคือการตกแต่งตกแต่งในที่นี้เราจะตกแต่งเลยเลยคือเป็นหน้าของไอศครีม ใช้โอริโอเหมือนกันค่ะจะใช้แบบไหนก็ได้นะแต่วันนี้ จะใช้เป็นมินิคุกกี้โอริโออะค่ะแบบเล็ก มาตกแต่งนะคะใส่ไปทั้งชิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะปึ๊บแต่งหน้า เออ อ่าแล้วแต่เลยนะจ๊ะ ชอบแบบไหนใส่ไปเลยจ้า อืมนี่
อ๋อมันมีแบบเล็กๆด้วย
มีแบบเล็กๆค่ะคุณแม่หมดละโอเคคราวนี้
เห็นไหม
อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ค่อนข้างทุลักทุเลนิดนึงนะคะเพราะอยู่กันสองคนนะวันนี้
ห้องเสริม
อ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ อ่านี่ค่ะ นี่คือ ไอศครีมของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อยในขั้นตอนนี้ก็คือ ของการปั่นตัวไอศครีมแล้วแต่ยังกินไม่ได้นะคะต้องเอาไปแช่เย็น
ต้องฟิต
แช่เย็นช่องฟรีซเนาะจะปิดฝาก็ได้ไม่ปิดฝาก็ได้ ประมาณ อย่างน้อยๆอ่ะต้องประมาณหกชั่วโมง ที่โยโยทดลองทำแล้วคือหกชั่วโมงกินได้แต่เมื่อวานโยทำไว้แล้วเดี๋ยวโยเอาตัวอย่างที่ทำเสร็จแล้วมาให้ทุกคนดูนะคะทุกคนสักครู่นะ
นี่เนาะ ไม่ติดใช่ไหม
อ่ะคุณแม่ปิดเลย ปิดได้ค่ะปิดได้
ลองไปเอาของจริง
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเอานี้ไปเราเอานี้ไปแช่เย็นนะแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง นี่มาแล้วจ้า นี่ค่ะ ทุกคนนี่ นี่เราทำเป็นแบบแท่งเนาะกินสะดวก ส่วนอันนี้ ทำเป็นแบบอืมทุกคนขา เอาจริงนะ น่ากินมาก เอาจริง ถ้าใครได้ชิม เดี๋ยวกินแล้วล่ะอร่อยอยู่ <laughs> อ่าทุกคนเห็นไหมมันมันอันนี้คือสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเทให้ดูสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนะคะอันนี้เป็นแบบแท่งแบบแท่งของเราก็คือพิมพ์ที่เราทำไอศครีมให้เด็กๆกินที่บ้านนะคะ ได้หมดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเทให้ดู ต้องมีวิธีแป๊บหนึ่ง
คือยังไง
เอาไว้ดีกว่า
หาอะไรอ่ะ
อ่ะกระมังเดี๋ยวยืมกระมังก่อนแม่
เฮ้ยมันไม่เปื้อนเหรอ
เดี๋ยวไปล้างแป๊บหนึ่ง
จะมามังนี้ไหม
ไหนมีไหม ไม่มีไหม
โยไปคุยก่อน
อ่าโอเค เดี๋ยวรอกระมังเดี๋ยวจะจะเทจะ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 เปิดให้ดูนะคะรอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เพราะว่าวิธีการเปิดมันก็คือจะต้องแช่ในน้ำ เอาเอาเอาตัวไอศครีมออกมา
มันต้องแช่ใช่ไหมโย
ต้องแช่ค่ะต้องแช่แป๊บหนึ่งค่ะคุณแม่
น้ำมีไหมอ่ะ
น้ำเปล่าไง น้ำได้เลย นี่แม่
น้ำเปล่าโย
โอเค เดี๋ยวสักครู่นะ
นี่เหรอ
เดี๋ยวจะเทให้ดูนะ
ต้องแช่น้ำก่อนใช่ไหม
อืมต้องแช่น้ำก่อน
โอเคใส่ในจานด้วยนะ ถ้วย <laughs> ภูเขา
นี่แม่ หนูเอาอันเนี้ยมาใส่นี่คุณแม่
อะไรอ่ะ
นี่ เน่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  ใส่ด้วยค่ะ
อ๋อ มันจะไม่ละลายเหรอโย
ก็เดี๋ยวเราก็เทใส่
เอ้ยไม่ต้องกระปุก
อืม
ได้ เดี๋ยวนิดนึง
ลองดู
ใช้เวลาหน่อยนะ
เพราะว่าอันนี้ตั้งแต่เมื่อวานเนาะ
อืมจะแข็งอ่ะ
ค่อนข้างที่จะแข็งอ่ะอ่าเรียบร้อยขออนุญาตนะคะ
ต้องพลิกนะ
ต้องพลิกนิดนึงคุณแม่
โอ้
โอ้โห นี่ค่ะทุกคนไอศครีมของเรา
อันนี้ยากเลย
อันนี้ก็เนี่ยเหมือนกันต้องต้องต้องไอ้นี่คุณแม่
ทีละอัน เอาน้ำมาเทใส่ได้เลยสิ
ขออนุญาตนะแม่
เออให้ ให้มันเยอะหน่อย
โอ้โห
แล้วหนูก็วางในนี้
นี่ค่ะ ทุกคนค่ะสำเร็จแล้วค่ะ
ใช่
อ้าวนี่แล้วเราก็จะมีท็อปปิ้งเนาะอะไรก็ได้นิดนึง นิดนึง จะกินกับอะไรก็อร่อยค่ะตกแต่งนิดนึง เก๋ๆค่ะ อ่าเก๋ๆค่ะทุกคนค่ะ คุณคุณอ่าคุณอ่าผู้ชมจะใช้ท็อปปิ้งอะไรก็ได้เนาะโยก็มีท็อปปิ้งหาได้ ตามเซเว่นบ้านเรานะคะ ได้เลยคุณแม่
ง่ายดีนะ
ได้แล้วก็คือเนื้อเป็นไอศครีมจริงก็คล้ายๆไอศครีมไอติมบ้านเราเลยล่ะค่ะไอไอศครีมเนี่ยค่ะ
เด็ก
นี่ค่ะ โอเคไหม
หาอะไรได้
อ่าได้คุณแม่เอาเลยเอาได้เลย โอเค เนาะอ่ะเดี๋ยวจะให้ทุกคนได้เห็นเต็มๆนะคะ โอ้โห ถ้าใครได้ทำแล้วก็เห็นก็ ถ้าใครลองทำดูแล้ว ว่าโอเคก็ ลองมาเอาอวดกันบ้างก็ได้นะคะนี่ค่ะ ไอศครีมค่ะ ไอศครีมโอริโอซีเรียลของเราเนาะ โอเคนะคะเดี๋ยวจะลองให้ดูเนื้อนะ เนื้อไอศครีมอ่าเนื้อไอศครีมละอ่าเห็นไหมนี่ค่ะ
อืม
อ่าไม่แพ้นะคะไม่แพ้ไอติมที่เรากินนะคะ ไม่แพ้นะคะ นี่ อ่าโอเค
มันจะละลาย
ตามนี้นะคะโอเคนะคะวันนี้ก็ ไลฟ์สาระของเรา ไลฟ์สาระของเราก็ ขออนุญาต ปิดการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะอันนี้ขอสวัสดีคุณแม่ค่ะคุณแม่คะสวัสดีท่านผู้ชมเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีด้วยทุกคนนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณนะคะ
เจอกันใหม่
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายตึ้ง